อ่าติดนะครับ ติด นี่หลายตัวแล้วนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อืมช่วยด้วย สวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับอำเภอลาโนดนะครับ ก็ผมได้มาปักเบ็ดนะครับผมก็ได้คลิปเล็กตอนมาปักเบ็ดแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ใจนะครับก็ควายที่ผมใต้ไปนะครับก็เสียหมดเลยนะ วันนี้ก็เลยมาใต้ไหมนะครับตอนเช้านะครับก็เลยขึ้นกันมาใต้ควายก็เสียเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นเจ้าตีตรงไหนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูเบ็ดตอนเช้านะครับหวังว่าควายนี่จะไม่เสียนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันเลยว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมดูกันเบ็ดตีติดปลาก่อนนะครับกันในตีไม่ติดเดี๋ยวเราก็กลับมาเก็บนะครับ ไปครับ กันนี้ มีรุ่นนะครับใช่ตึงๆ ติดนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวใหญ่เลยนะ ตัวเล็กนะครับ ปลาติดมากเลยนะครับทีนี้ ปลาทีนี้ก็ตัวใหญ่ๆนะครับ โอเคนะครับได้มาแล้วหนึ่งตัวนะ วันนี้เราก็ออกปืนตีกันบ้างนะ <laughs> ผมตรงกลางบ้านตรงกันเบื่อเลยนะครับ มาถึงสงขลานะ <laughs> โอเคนะครับไปดูเบ็ดต่อนะ กันนี้เห็นว่าเก้าเก้า น่าจะติดปลาจอน ติดปลาจอนนะครับกันนี้ ติดนะครับกันนี้ตัวเล็กมากเลย นี่นะครับ ตัวที่สอง ก็ปลาเยอะเลยนะครับทีนี้ หลายตัวและคืนก็ได้หลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่า ควายวิดีโอเสียเม็ดเซ็ง <laughs> ได้แล้วครับสองตัว กันด้านหน้าติดปลานะครับ อืม ตัวใหญ่เลยตัวนี้ อืมใจเย็นใจเย็น ตัวนี้เป็นนะครับไม่ตายตี ตัวนี้ตัวที่สามแล้วนะครับ ปลาไม่ค่อยติดเลยนะว่าเช้าเพลกตอนเย็น ตอนเย็นกับตอนกลางคืนนะครับ ติดร้อยนัด คือว่าตรงปุ๊บกันนู่ติดตรงปุ๊บกันนี่ติดนะครับ <laughs> แต่ว่าควายวิวเสียหมดเลยนะครับ เซ็งมากเลยนะว่าจัดเด็ดต่างปีนะครับ ได้แล้วนะครับสามตัว ไปครับดูเบ็ดต่อนะ กันนี้ได้ไหมนี่ ไม่ได้นะครับ นู่กันตากว้างนู่นนะครับ มีรุ่นมีรุ่นกันนู่แต่ว่าไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามีกู้กันอยู่นะ เดี๋ยวต้องเดินวนนะครับ ไปเราแคบเดินไปแล้วนะนำมาดูกันนี่นะครับ <laughs> แต่ว่านิ่งจังนะไม่รู้ติดไหม ปลาติดหน่อยจังเจ้านี่ ว่าปลือกันนี่ว่าปลือ อ่า ติดนะครับกันนี่ ปลาตายหมดเลยนะครับพวกเจ้า ตัวที่สี่นะครับ ปลาตายหมดเลยนะ เพราะว่าตอนดึกๆนะครับปลามาติดแล้วเราก็ไม่ได้ดูนะเรามาดูตอนเช้าปลาก็เลยตายหมดนะครับ สี่ตัวเลยอ่ะ ปาน ก็เนื้อที่ผมใจในการปักเบ็ดนะครับ ก็จะเนื้อลูกเกียดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเนื้อลูกเกียดเหมือนเดิมกันนี่ยังมีเนื้ออยู่ ไม่มีปลามากินเลย <laughs> ติดไม้กันนี่ อืม ใช่ตึงๆนะครับแต่ว่าไม่รู้จะติดไม้นะ ลองยกดู อ่าติด อืมตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ อืม ว่าแล้วใจตึงๆนะครับติดปลาจริง ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ นี่นะครับ ตัวใหญ่ หลายตัวแล้วนะ ถือว่าป้าแล้วนะครับวันนี้ ไม่เอวแล้ววันนี้ <laughs> ไปครับ ก็หลายคนตามกันมานะว่าใส่ตามคลิปแต่ตรงเบ็ดนะครับไม่ตามคลิปไอ้อื่นบ้าง ตรงคลิปตรงเบ็ดเบื่อจังหู้เลยนะครับ ก็ผมไปตามคลิปอย่างอื่นเลยนะครับก็ไปดักใส่เลยแบบนี้นะก็ไม่ใจได้นะครับไปตรงเบ็ดนะครับตรงเบ็ดผมได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก้าวช่วงหน้าแรงเลยนะครับก็เดี๋ยวก็ไม่จะได้ตรงเรียนนี่นะเพราะว่าปีงได้ตรงกลางเดียวนะครับ ไม่ได้ตรงกันตั้งปีนะครับตรงเบ็ดนี้ ตรงได้จะช่วงดูน้ำนะพอดูแรงก็ตรงไม่ได้เลยนะ ก็ช่วงนี้ก็ ก็ยันตรงอีกนะครับ <laughs> ไปครับดูเบ็ดต่อว่านะ เดี๋ยวเราแก็บเดินไปดูกันตรงนู้นนะครับที่ เราเห็นไว้ ไม่รู้จะติดปลาไหมนะครับ ไม่แน่อาจจะติดหญ้า ปลาไม่ติดติดหญ้าเต้น <laughs> ไปกับไปลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะ ผมว่าต้องได้ทุกคนว่าได้ไหมคอมเมนต์มาเลยนะครับ <laughs> คอมเมนต์มาเลยนะ ว่าจะได้ปลาหรือว่าติดหญ้า ไปกับแกไปดูนะ กันไหนที่ไม่ติดก็คือผมเดินปอนเลยนะจะไม่ใต้ทุกคนดูเพราะว่าไม่มีอะไร <laughs> มีตาเบ็ดเปล่าแต่ก็เนื้อ <laughs> ปลาไม่ติด กันนี้ได้ไหมนี่ ไส้ตึงๆจัง ได้ไหมวะน่าจะได้นะครับ ผมไม่เหลียวมีเอามีเอาเก้าเก้า เดี๋ยวลงไปเก็บก่อนนะครับกันนี่ปักไว้ในน้ำ อ่าน ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ได้ อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่นะครับ ผมว่าเรียต้องติดใช่ตึงๆอยู่ แล้วก็ติดตัวใหญ่ด้วย สุดยอดเลย แต่ว่าเสียอยู่อย่างนึงนะครับ มาดูเบ็ดตอนเช้านี่นะ ปลาตายหมดเลยนะครับ เพราะว่าปลามันติดตอนกลางคืนดึกๆไม่ได้ออกมาดูปลาก็เลยตายหมด แต่ก็ไม่ปลื้มนะเอาไปตำใส่เกลือตักเอง ไล่ตัวอยู่ ก็ยังไม่ตึงกันที่เราเห็นไว้ตีนะ <laughs> ฮะกันตรงนี้ที่ผมปักไว้ อ้าว จูนเอาเออยังยังยังอยู่ยังอยู่นึกว่าจูน นี่นะครับเห็นเลยกันจมดิกเลย อาจจะเป็นปลาเลย ไม่ปลาเลยกับคือปลาจอนนี้แหละ แต่ผมว่ากันอยู่แบบนี้น่าจะเป็นปลาเลยนะครับ ลองลุ้นดูนะว่าติดปลาเลย เสียอะไรเสียอะไร อ้าว ไม่ติดอะไรตัวเดียว อืม ไม่ติดอะไรตัวเดียวนะครับ ไม่มีอะไรติดเลย แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาไหลนะครับ เพราะว่าทุกคนดูนี่นะ นี่นะครับตาเบ็ด ผมว่าน่าจะเป็นปลาไหลนะ เห็นไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับตาเบ็ด ผมว่าน่าจะติดปลาไหลนะตาเบ็ดห่อเลยอืม ต้องเป็นปลาไหลตัวใหญ่แน่นอนตาตาเบ็ดห่อแบบนี้นะ เสียดายนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ตำปลือนะตาเบ็ดเราไม่ต้น เก็บก่อน ไปดูเบ็ดกันดีกว่านะครับ เราเสียปลาไปหนึ่งตัวเลยอ่ะ <laughs> ปลาไหลแน่นอนกันนี่ ตาเบ็ดห่อเม็ด ตอนนี้ก็เกตึงกันตีเราเห็นไว้นะ หาหน่วยแล้วอยู่ด้านหน้า โอเคนะครับตอนนี้เรามาตึงกันตีว่าเราเห็นไว้แล้วนะ ไม่รู้จะติดมานะครับนิ่งๆจัง มีลื่นไว้ เอาเอาทุกคนว่าติดไม่ติด มาลุ้นกันด้วยกัน ติดไหมวะ อ่าติดนะครับ อืม ติด ติดนะครับติดติด ติดนะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะ นี่นะ ติดปลานะครับไม่ใช่ติดหญ้านะ ได้เลยนะ ก็ใครที่คอมเมนต์ว่าติดปลาก็คือโต๊ะนะครับใครที่คอมเมนต์ว่าติดหญ้านะครับปิดนะครับ <laughs> ติดปลาผมบอกเลยว่าติด นี่หลายตัวแล้วนะไม่ใช่ธรรมดานะครับ อืม หลายตัวอยู่ ก็เบ็ดยังไล่กันเลยนะครับไปดูเบ็ดต่อว่านะ อือหือกันนี้เห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ หัวรอเลยอ่ะ นี่นะครับ กันนี้เห็นมาแต่ไกลเลย ก็เบ็ดตอนนี้นะครับเลื่อมไม่ถึงสิบกันแล้วนะ ก็จะดูแก่เสร็จแล้ว กันนี้ติดละไม้นี่ อะไรเก้าเก้า เหมือนจะติดปลา อ่าติดนะครับ แต่ว่าตัว ตัวน้อยยัง ติดอีกแล้ว เยอะอยู่นะครับผมเจ้านี้ ก็ติดปลาเยอะอยู่นะ ตัวนี้ปลาตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยมากตัวนี้ โอเคนะครับ เบ็ดกันนี้ก็เป็นการจุดใต้แล้วนะก็ไม่ได้ปลานะครับ นี่นะครับผมปลาที่ได้วันนี้ เยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราลองมานับดูนะว่าจะได้กี่ตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ได้เก้าตัวนะครับผม ได้เก้าตัวเป็นปลาช่อนล้วนเลยนะครับไม่มีปลาอื่นปนเลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเบ็ดก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็เดินมาดูแต่ปลานะเบ็ดยังไม่ได้เก็บตีนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดกันก่อนนะครับไป โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เก็บเบ็ดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกับเบ็ดห้าสิบกันนะครับ ก็นี่นะครับปลาเก้าตัวนะครับก็มีตัวใหญ่มั่งตัวเล็กมั่งนะครับ โอเคนะครับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็มาตรงเบ็ดนอกสถานที่นะครับก็มาตรงกันที่ จังหวัดสงขลา อำเภอลาโนด ตำบลคลองแดนนะครับก็มาตรงอยู่แต้วแต้วลาดน้ำคลองแดนนะครับก็หลายคนน่าจะรู้จักนะครับว่าลาดน้ำคลองแดนอยู่ตรงไหน ถ้าใครไม่รู้จักนะครับว่าลาดน้ำคลองแดนอยู่ตรงไหนก็ก่อนหน้าใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์ว่าตลาดน้ำคลองแดนแล้วก็จะขึ้นให้ดูนะครับ ก็มาตรงแต้วแต้วตลาดน้ำคลองแดนนะครับก็ได้ปลาเยอะเลยนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็คลิปหน้าผมจะไปตีในแล้วจะไปตรงเบ็ดหรือว่าไปทำอะไรก็ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปกับกลับเล่น ฮะทำได้ไหม อืมเนี่ยปลาตรงได้เด็กเดียว ที่ไปเลยเบ็ด อืมก็นี่นะครับปลาตีตรงได้เลยขึ้นนะ ก็มาทำใส่เกลือ อืมช่วยๆ
หนักได้เกลือปี
เอามาใส่เกลือนะครับก็ไล่ตัวเลยนะก็นี่นะครับที่ไปเล่เบ็ดมาแดกตอนเช้าก็ได้ไล่ตัวเหมือนกันนะ นี่นะครับ เอาใส่เกลือหมดเลย การวิธีการแบการทำปลาใส่เกลือนะครับก็ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะก็ไปหาดูกันได้นะ ในช่องนะครับ ก็ใต้ดูเลยทุกขั้นตอนเลย ก็ลองไปหาดูนะครับก็ทำไว้แล้วนะคลิปการทำปลาตากแห้งใส่เกลือ